อันนี้เรามาพามาเดินชมวิวในหมู่บ้านนะครับ ดูวิวนะฮะ นี่จะเป็นทุ่งนาครับ ข้างหน้าจะเป็นภูเขา สวยงามมากๆเลยฮะ ทุ่งนาเป็นสีเขียวแล้วครับช่วงนี้ ด้านนี้นะครับจะเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำลำธารของหมู่บ้าน เชิงสะพานนะครับ สวยงามมากครับผมให้ดูวิว นี่ครับ ทิวเขา อยู่ในระหว่างเขาเลยฮะ นี่ครับโอ้โหวิวสวยจริงๆครับ สูดอากาศบริสุทธิ์กันนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ ตอนนี้ผมกำลังเดินลงไปแล้วฮะ
มาดูโดน
มันจะรับน้ำหนักได้ไหมพี่รับน้ำหนักผมได้ไหมเนี่ย
ดูตรงกลางเลยครับ เหยียบตรงกลางเลย ครับมันมีเหล็กอยู่ มันมีเหล็กหมดอะมันสารเหล็ก
รับน้ำหนักได้เยอะไหมพี่อันนี้
ได้มือสองครั้ง
เนี่ยดูดิ
เหยียบกลางอะ เหยียบตรงกลางไว้เลยครับ
ตรงนี้นะครับสะพานไม้ไผ่นะฮะ ก็เสียวๆร่วงเหมือนกันฮะ แต่พี่ก็บอกว่าไม่ร่วงแต่ได้เสียงลั่นเป็นระยะระยะไปแล้ว
มีไม้ไผ่ทางไม้ไผ่
<laughs> เสียงลั่นเป็นระยะเลยฮะ อ๋อมันมีสองชั้นใช่ไหมพี่ อันนี้พี่เขาเป็นไกด์นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะพี่ที่มา สุโขทัยเนี่ย มีแต่ขับไปขับมาผ่านไปผ่านมา
ไปทุ่งนาจุดชมวิวที่พระอาทิตย์ตกดิน
อ๋อ
ไปดูทุ่งนาแล้วก็มีพระดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มีดอกไม้
อ่า
ไม้ไผ่ตามวัฒนา มี
แจ่มเลย
ดูวิวครับดูชม
คนนี้ไปสวนทุเรียนเนี่ย
สวนทุเรียนหมอนทองครับ
ตอนนี้จะเป็นทางเดินนะครับทางเดินไป ที่สะพานไม้ไผ่นะครับเป็นสวนดอกไม้อยู่ข้างหน้าครับ ก็เป็นอุโมงค์ครับ อากาศเย็นฮะเดินกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ดูสวนทุเรียน ทางด้านซ้ายเราก็จะเป็นอันนี้ ต้นไผ่ เดินไปเรื่อยๆฮะใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้ โหวันนี้คนเยอะเลย นี่จะเป็นสวนไผ่ป่าไผ่นะฮะ กอไผ่ ตอนนี้นะครับ ทุ่งนา โดนเกี่ยวข้าวไปแล้วครับ ก็จะเป็นที่นาโล่งๆฮะ ด้านหน้าจะมีไม้ไผ่อยู่ เดี๋ยวเราไปเดินดูนะฮะ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ด้านหน้าจะเป็น สวนดอกไม้ครับอยู่กลางเขาเลย เริ่มได้เหงื่อแล้วครับตอนนี้ ถือว่ามาออกกำลังกายครับ นี่ครับทางขึ้น นี่เลย นี่ครับวิวสวยมากเลย มาสุดลูกหูลูกตาฮะมันโล่งไป โล่งไปหมดเลยฮะเนี่ยครับให้ดูวิว เต็ม steam ครับ สวนดอกไม้จะอยู่ด้านหน้านะฮะ นี่ครับ สวนดอกไม้อยู่ตรงนี้เลยฮะ ไม้ไผ่ครับ กลัวจะร่วงเหลือเกิน ตอนนี้เราเดินมา จนสุด ของสะพานไม้ไผ่ฮะ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ถามว่าร้อนไหมฮะ โดนแดดเต็มๆเลย โดนแดดเต็มๆเลย นี่ สวยมาก
นี่แหละครับสิ่งที่เป็นความสุขเล็กๆของผมนะครับที่ได้ออกมาท่องเที่ยวใช้ชีวิตนะครับเข้าไป อยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้านในแต่ละที่นะฮะที่เรายังไม่เคยไปนะครับเข้าไปซึมซับบรรยากาศแล้วก็พักผ่อนนะครับเป็นชาวบ้านณที่เราไปเที่ยวสักวันหนึ่งครับอะไรที่มีความสุขมากๆครับเหมือนเราได้เป็นคนสุโขทัยนะครับได้มาซึมซับท้องถิ่นของเขานะครับแล้วก็มีโฮมสเตย์น่ารักน่ารักอีกเยอะแยะเลยครับที่นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ เป็นสวนดอกไม้ครับ อันนี้เป็นสวนดอกไม้ครับผม เขาน่าจะเพิ่งปลูกใหม่ ตอนนี้แดดกำลังดีเลยฮะ ใกล้จะ6 โมงแล้วครับ แต่ที่นี่แดดยัง ถือว่ายังแรงเอาเรื่องอยู่ฮะ นี่ครับ ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะฮะ ด้านหน้าเรา นี่ครับให้ดูวิวนะครับ 360 นะครับ สวยเลยครับ 5:45แล้วฮะแดดยังไม่มีวี่แววว่าจะร่วงเลยฮะ พระอาทิตย์ยังไม่ลงเลย แดดแรงมากครับ แต่ว่าดีตรงที่ มีลมเย็นๆนะครับพัดสวนมานะครับก็ ถือว่า โอเคเลยครับ แต่เรามาช้าไปนิดนึงครับเพราะเพิ่ง จะเกี่ยวข้าวกันไปไม่งั้นเราจะได้เห็น ทุ่งนาที่ เป็นสีเขียว ทั้งหมดเนี่ยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ฟีลลิ่งอีกแบบนึง เดี๋ยวเราจะ ไปดูที่ไหนกันต่อ อาจจะมีตลาดนะฮะ เป็นตลาดอยู่ น่าจะอยู่ริมน้ำครับเห็นพี่ไกด์เขาบอกมาเมื่อกี้ ว่ามีตลาดริมน้ำอยู่ตอนเย็น เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูอีกทีแล้วกัน โอเคไปกันเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูทางลงนะครับ ดูนะฮะ ผมกำลังจะเดินลง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้จะเป็นโคลนฮะ โคลนแห้งหมดแล้วไปกันต่อเลย สภาพตอนเดินกลับฮะ ถือว่าออกกำลังกายนะครับวันนี้ ชิลมากเลยครับ สูดบรรยากาศให้สุดๆนะฮะสุดโอโซน ให้เต็มที่ เดี๋ยว ไปชมวิวบ้านอีกหลังหนึ่งฮะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ โฮมสเตย์บ้านต้นจันทร์ฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับอันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ นี่ ครับ แค่ทางเข้าก็กินขาดแล้วครับ นะครับ อันนี้จะเป็นซุ้ม ทางเข้า นาต้นจันทร์นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยครับ นี่ครับให้ดูวิวนะฮะ สวยทุกมุมเลยครับ แต่พอดีวันนี้ <laughs> ด้านในเขามีคนพักอยู่เลย ไม่กล้าเข้าไปครับ เสียมารยาทฮะก็คือเดี๋ยวเรามอง ดูรอบๆแล้วกันครับ ให้ดูวิว วิวสวยงามเลยฮะ ด้านโน้นจะเป็นชิงช้าแล้วก็ตรงโน้นจะเป็นบ้านนาย่าอีกหลังหนึ่งครับ ที่อยู่ฝั่งโน้นครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านนาย่า ก็สำหรับคนที่มาเป็นทริปใหญ่ๆครอบครัวใหญ่ๆฮะ นี่ครับวิว สวยงามเลยฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น นอกชานนะฮะของบ้าน นี่ครับสวยไหม ตอนนี้นะครับมื้อเย็นเราเสร็จแล้วฮะนี่ยังไงสำหรับมื้อเย็นนะครับวันนี้ นี่ครับ ให้ดูเมนูนะฮะ น่ากินมากๆเลย กินคนเดียวจะหมดหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เต็มเลยฮะเนี่ย
ขออนุญาตวางยากันยุงหน่อยครับ
ได้เลยครับพี่
เพราะว่ามันติดป่าช่วงเนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อ มันจะชื้นๆนะยุงมันชอบ
ยุงครับ แต่พอมืดแล้วก็ไม่มีแล้ว
ผักกูดนะฮะผักกูดอันนี้ จิ้มน้ำพริก อร่อยเลยนี่ อร่อยมาก แนะนำเลยนะฮะ บ้านอัญชนานะฮะ มาคนเดียวหรือสองคนเนี่ย บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีไม่พอนะฮะอาหารอร่อยด้วย สำหรับบ้านพักที่ผมอยู่เนี่ยฮะบ้านอัญชนานี่จะอยู่ น่าจะด้านในสุดติดเขาเลยฮะ บรรยากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเงียบกริบ ปลาตัวใหญ่มากฮะ ก็ถ้ามาคนเดียวก็950ครับ950นี่คือ อยู่ได้บ้านหลังนึงฮะ แต่ถ้ามาสองคนนี่ รู้สึกว่าคนละ700หรือ750นี่แหละครับ จะถูกลงไปนิดนึงฮะ แต่ ได้มา refresh ตัวเองได้มานั่ง สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ครับเป็นอะไรที่ perfect สุดๆเลยฮะ ตลาดหิมห้วยนะ นี่เป็นการละเล่นของคนในพื้นที่นะฮะ มีซุ้มยาดองด้วยฮะ เดินเล่นยามค่ำคืนนะครับ พ่อค้าแม่ค้า มีสะพานสวยด้วยฮะ
น้ำสมุนไพรนะจ๊ะนี่ก็เป็นล้างจืดค่ะ
เอาน้ำ
คะ
ชาเขียวน้ำผึ้งดีกว่า
ได้ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งตัวเดียวกับที่ให้ทานมะนาว
อ่า แก้วละเท่าไหร่ครับพี่
30 บาทค่ะ
นี่ครับก็จะมีน้ำหลายๆแบบ ครับ
อันนี้จะได้อะไรเอ่ย
อันนี้ได้ นาต้น นาต้นจันทร์ โอเคเป็น original ของเขาเลย ครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
จ้าชิมเลยค่ะ จะหอมชาเขียว กินน้ำผึ้ง
หอมอร่อย ผมครับ
ชิมได้
กี่บาทฮะ
25ค่ะ มีหลายรสนะคะ
เอาให้ผมเอารสมันม่วงอะฮะ
ค่ะ มันม่วงจะเป็นตัวนี้
ครับ เดี๋ยวนะหาเหรียญก่อน อ่ะพี่ ไม่ต้องทอนก็ได้ครับพี่
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ ตื่น ตั้งแต่6 โมงครับ วันนี้มารอ ทำบุญนะครับ เดี๋ยวจะมีพระบิณฑบาตมา ตอนนี้ก็มีคนมายืนรอ ถ่ายบรรยากาศยามเช้ามาให้ดูนะฮะ บรรยากาศยามเช้าครับณ โฮมสเตย์บ้านต้นจันทร์ เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้ดูนะครับ ทำบุญตักบาตรยามเช้า วันนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ มากันเยอะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพสวยๆตอนเช้านะฮะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นวิวที่พักนะครับผมให้ดูณที่พักอัญชนาโฮมสเตย์นะครับ ยามเช้า บรรยากาศดีมากครับ มีบ้านอยู่ประมาณ2 หลังครับ นี่ครับมีรถ จักรยานด้วยให้ปั่นนะฮะ นี่ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ ตื่นแต่เช้ามานะครับ ไปทำบุญตักบาตรมาครับผมแล้วก็จะมีของกินอะไรบ้างครับ นี่เลยครับ อาหารเช้า น่ากินมากฮะ มีปลาทอดด้วย แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยครับ มีแคบหมู นี่ฮะ มีข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวเปิดดูก่อน
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวครับ หอมฉุยเลย เดี๋ยวกินกับ ปลาทอดปลาทอด อันนี้จะเป็นข้าวนะครับ วันนี้ก็จะมีออกเหนือเหนือนิดนึงฮะมี น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ มีไข่ต้ม นี่ก็ผัดบวบกับไข่ครับ แล้วก็ต้มไก่ ลองชิมน้ำก่อน โอ้อร่อยมาก
เป็นอาหารนะครับ มื้อหนึ่งที่อร่อยมากๆเลยครับ ง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ แบบเนี้ย มันพิเศษมากๆเลยครับ รู้สึกแบบอิ่มใจเลยครับ อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจไปด้วยครับ
มากินข้าวกับปีร่วง ยบๆเลยพี่น้อง ยบๆเลย กินข้าวก็ไปร่วงจงว่า ปัดบวบกับปัดบวบ ยบๆเลย ตอนนี้นะครับเรา เช็คเอาท์ออกมาจากที่พักแล้วครับเดี๋ยว เราต้องเดินทางกันต่อนะครับวันนี้ผมจะไปนอนที่ ในตัวเมืองสุโขทัยนะครับ แต่ว่า ก่อนถึงสุโขทัยนะครับในตัวเมืองเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวกันต่อนะฮะว่า ทางผ่านที่เราจะไปสุโขทัยเนี่ย มีที่เที่ยวอะไรบ้างที่น่าติดตามนะครับมีที่เที่ยวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู กันเลย
สำหรับเทป2นะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับ โปรดติดตามชมในเทปที่3กันต่อครับ